วันนี้กลุ่มทะลุวังตายคาบ้านค่ะ คือเพจ เฟซบุ๊ก กลุ่มทะลุวังเนี่ยเขาก็ประชาสัมพันธ์เชิญชวนว่าจะให้ไปฟังการพิจารณาคดีระหว่างพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยที่ดำเนินคดีฟ้องกับบุ้งเนติพรใช่ไหมฮะในกรณีหมิ่นประมาทและค้ามนุษย์ ในปัจจุบันเนี่ยมีหมายในคดีหมิ่นประมาทถึงเนติพรบุ้งแล้ว
อืม
และเกี่ยวกับกรณีการกล่าวหาสองคดีเนี่ยบุ้งปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาและจะไปพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองในชั้นศาลเขาก็ชวนกันให้ไปฟัง
ครับ
แล้วเขาจะพูดคำว่าไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
อืม
ให้ประชาชนและสังคมได้รับข้อเท็จจริงไปฟังที่ศาลอาญาไปฟังศาลเนี่ยไม่ต้องเสียตังค์เออวันนี้ตอนเก้าโมงปรากฏว่าบนหน้าเพจอ่ะบนหน้าเพจเนี่ย
อ่า อ่าอันนี้ของเขานะของทะลุวังเขาใช่ไหมฮะ
เออ ของทะลุวัง
อ่า
ไปไปกันไปกันไปกัน
เนี่ยไม่แต่เดี๋ยวแต่อันนี้พี่ปองลองดู
ปรากฏว่าบน
มันมีคำมันมีคำที่มันน่ารู้สึกว่าหมิ่นประมาทซ้ำอีกแล้วเนี่ย
อันเนี้ยหมิ่นอันเนี้ยหมิ่น ใช่ใช
อดี่ตสสตบัดสัตว์ อดีตสสคือใครเดี๋ยวนี้ท่านเสรีพิศุทธ์เป็นสสไหม ไม่ได้เป็นใช่ไหมตอนนี้อ๋อ
ขู่ฆ่าเยาวชนอายุสิบห้าปีแต่กลับไล่ฟ้องประชาชนที่วิจารณ์ตัวเองอันเนี้ยโดน
เนี่ย อ่าแล้วเนี่ยคุณไปว่าเขาอย่างนั้นได้ยังไงอ่ะ เนี่ย
แล้วก็ไปตัดต่อรูปเนี่ยอันเนี้ยโดน
อ่าตัดต่อให้มันดูน่าเกลียดน่าชังมีอะไรใส่บนหัวเสรีพิศุทธ์ชื่อคุณเขียนชัดเจนนะหน้าชัดเจน
โดน โดน เออ
วีรบุรุษหน้าแก่
เออ
เฮ้ยแล้วที่คุณไปบูลลี่คนอย่างนั้นก็คุณไม่เคยแก่เหรอหรือยังไง
อันเนี้ยโดนอันเนี้ยโดนอันเนี้ยโดนอีก
เออทำไมอ่ะ
และเชิญชวนสาธารณชนนะ
ทำไมทำไมทะลุวังเป็นแบบนี้อ่ะ
เป็นแบบนี้
เออ
ถึงบอกว่าเด็กเล็กที่ที่
เอาสะใจอย่างเดียวเอาคำด่านู่นนี่มาใส่แต่ละคำ
จำได้ไหมเด็ก เด็กที่เคยอยู่กับเขาอะแล้วหนีไปเมืองนอกแล้วอะบอกว่าเนี่ยเขาค้ามนุษย์
อ่า อ่า อ่า
ชอบเอาเด็กไปเลี้ยง
ใช่
เราก็หาตังค์
ครับ
ก็นี่เขาก็
แล้วก็รับเงินมาใช่ไหมอย่างนั้นใช่ไหม
<coughs> เออ แล้วก็เนี่ยเขาก็บอกว่าเออนี่ให้ไปฟังนะ
เออ เนี่ยแล้วคุณก็ใช้วิธีการแบบเนี้ยนะ
วิธีการบูลลี่คนอื่นเขา
วิธีการทะลุวังแบบเนี้ยเออ
ไม่ใช่วิธีการที่ดีเลยปรากฏว่าอะไรรู้ไหม
ครับ
ตายคาเพจ
อืม
คนเข้าไปคนเข้าไปอัดเต็มเลย
ครับ
คนเข้าไปเห็นใจพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวท
อืมครับ
ประเด็นหนึ่งคือว่าอะไรมะเล่นผิดคนแล้วบุ้ง
เอา
เออดีงานเนี้ยหยกกับเด็กๆจะได้หลุดพ้นจากบุ้งสักที คาบ้านเลยครับคราวนี้ เละบุ้งนี่เละเลยนะแล้วเธอรู้มาคนซีกนี้นะเมื่อไหร่ก็ตามที่เขามีใครสักคนหนึ่งเละนะเขาจะฆ่าทิ้งทันทีเลย
โอ้
เขาจะทิ้งเลยเธอ
หมดหมดประโยชน์เลย
หมดประโยชน์ถ้าเละอย่างนี้นะอ่า
ครับ